ปู่ มี อะไรที่จะชี้แนะ ลูกหลานที่มาในวันนี้
สิ่งที่ท่านทำถือว่าถูกต้องแล้วในการโปรดคน แต่ปู่ขอบอกไว้เลยแบ่งให้ถูกต้อง3ส่วน
สามส่วนนะครับ
เหมือนที่บอกไว้แล้ว
ส่วนหนึ่งก็คือพระพุทธศาสนา
ถูกต้อง
ส่วนสองบำรุงธาตุขันธ์ของตัวเอง
ถูกต้อง
ส่วนสามการเดิน
ทาง
ครับการเดินทาง
ทาง
เพราะเดี๋ยวนี้มนุษย์โลกต้องใช้อะไรนี่ไง
ใช่ ใช่ใช่
ครับ
ถ้าไม่มีปัจจัยไปได้ไหม
ใช่
ใช่ครับไม่ได้เลย
นี่แหละเป็นตัวขับเคลื่อน
ต้องใช้ ใช่
ในการสร้างบารมี
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ปู่ขอให้ลูกหลานทำแค่นี้
ครับ
ปู่ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายสิ่งไหนที่ปู่ให้พวกเจ้าได้ปู่ก็ให้ เพราะปู่สละทรัพย์ทั้งหมดของภุชงค์นาคราช กับพันธุปริวัติและ พันธุโยนกนคร ทั้งทั่วประเทศสยามนี้เป็นสมบัติที่ปู่ถือครองในบรรดานาคราชที่ถือครองมากที่สุดคือปู่
ครับ
ทำไมปู่ถึงบอกว่าปู่สละเพื่อพุทธศาสนาอย่างแท้จริงปู่ยกให้ลูกหลานดูแลพุทธศาสนาทั้งหมด นี่คือหน้าที่ของปู่ ปู่ไม่ได้ต้องการทรัพย์มหาศาลเหล่านั้นคือสิ่งที่ปู่ถือครองโดยชอบธรรม รู้ไหมปราสาทที่เจ้าอยู่เมื่อกี้ทองคำมีกี่ทนาน
ไม่ทราบครับ
มากมายมหาศาลอยู่ในนั้น
อืม
นาคราชที่ดูแลให้ปู่ณตรงนั้น วรเชษฐินาซี ซึ่งเป็นวรเชษฐ์ที่จะต้องดูแลพระธาตุตรงนั้นและทองคำของปู่ทั้งหมด
วรเชษฐนาชี
ใช่ถูกต้อง ปู่ถึงบอกว่าการที่ปู่มาทำหน้าที่และกายหยาบนี้มาทำหน้าที่ในระบบของสุริยะจักรวาลทั้งหมด คืองานที่พวกเราทำอย่างแท้จริง ไม่ได้มาแอบอ้างหรืออวดอ้างแต่อย่างใดเรารับคำ จากพุทธองค์ลงมาอย่างแท้จริง
ครับ
ให้กลับลงมาเพื่อประโยชน์ของมนุษย์โลกทั้ง ในภัทรกัปที่ผ่านมา ได้ถือสัจจาวาจาว่าข้าพเจ้านั้น จะเป็นผู้ลงมาทำหน้าที่ให้กับพุทธศาสนาเพื่อรักษาพุทธองค์ไว้ถูกต้องทุกคนกลับหลงลืมอะไรลืมที่ได้มัวเมาในกิเลสสภาวะกิเลสต่างๆเหล่านั้นด้วยความเป็นมนุษย์ของพวกเราเอง แต่ถ้าพวกเจ้าตระหนักรู้ในสิ่งที่ได้อธิษฐานจิตไว้แล้วเนี่ย ทุกคนจะตั้งหน้าทำคุณงามความดีทั้งหมด เพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเอง จะต้องได้กลับขึ้นมาทำ